ศูนย์พัฒนาประสิทธิภาพการให้ความช่วยเหลือและสร้างความปลอดภัยทางการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ เป็นศูนย์ฝึกการอบรมดับเพลิงและการกู้ภัยจากสาธารณภัยประเภทต่างๆ การเรียนรู้ด้านอัคคีภัย เป็นการฝึกทักษะเรื่องการดับเพลิงภายในอาคารและการดับเพลิงนอกอาคาร และการค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัย จะมี 3 ฐานได้แก่ 1. ฐานจำลองเหตุการณ์เพลิงไหม้จากการรั่วไหลของน้ำมันและก๊าซ เป็นฐานจำลองเหตุการณ์เพลิงไหม้จากการรั่วไหลของน้ำมันและก๊าซภายในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งโครงสร้างของฐานฝึกเป็นอาคาร2ชั้น มีจุดจำลองสถานการณ์การรั่วไหลของน้ำมันหรือสารเคมี 1 จุด และจำลองการรั่วไหลของก๊าซ 10 จุด ดังนี้ ตำแหน่งที่ 1 6 7 และ 9 จำลองเหตุเพลิงไหม้ที่หน้าแปลนจุดท่อต่อก๊าซ ตำแหน่งที่ 2 3 4 และ 5 จำลองเหตุเพลิงไหม้บริเวณซีลของมอเตอร์ปั๊ม ตำแหน่งที่ 8 จำลองเหตุเพลิงไหม้จากน้ำมันรั่วไหล และตำแหน่งที่ 10 จำลองเหตุเพลิงไหม้วาล์วระบายแรงดัน 2. ฐานจำลองปรากฏการณ์ Flash Over เป็นฐานจำลองการเกิดเพลิงไหม้ภายในอาคารบ้านเรือนที่มีลักษณะปิดทึบทำให้เกิดเปลวไฟลุกท่วมห้องในชั่วพริบตา โดยที่ควันและความร้อนจะถูกสะสมที่ใต้แนวเพดาน และเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น จะเริ่มแผ่รังสีความร้อนลงสู่ด้านล่าง เชื้อเพลิงเกิดขบวนการคายไอจนทั่วทั้งห้อง และจุดติดไฟได้ด้วยตัวเอง โดยใช้ตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งได้รับการออกแบบตามมาตรฐานที่มีประสิทธิภาพความปลอดภัยตามหลักสากล ใช้แก๊ส LPG เป็นเชื้อเพลิงในการจำลองสถานการณ์ โดยสามารถจำลองเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเสมือนจริงได้ดีที่สุด โดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมการทำงานของฐานฝึกจำนวน2คน เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแก่ผู้เข้ารับการฝึก 3. ฐานจำลองเพลิงไหม้ในอาคารบ้านเรือน2ชั้น ชั้นที่ 1 เป็นการจำลองเหตุเพลิงไหม้3เหตุการณ์ ได้แก่ เหตุเพลิงไหม้ภายในห้องครัว เหตุเพลิงไหม้ภายในห้องนอน และเหตุเพลิงไหม้ภายในห้องรับแขก และชั้นที่ 2 จะเป็นการจำลองเหตุเพลิงไหม้2เหตุการณ์ ได้แก่ เหตุเพลิงไหม้บนชั้นเก็บ และเหตุเพลิงไหม้ตู้ควบคุมไฟฟ้า ซึ่งเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร เป็นการฝึกการค้นหาผู้ประสบภัยที่ติดภายในอาคาร และการดับเพลิงภายในอาคารบ้านเรือน โดยใช้ก๊าซ LPG เป็นเชื้อเพลิงในการจำลองเหตุเพลิงไหม้ การฝึกปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้น การเรียนรู้ทฤษฎีเป็นเรื่องที่สำคัญ ก่อนที่ผู้อบรมจะฝึกปฏิบัติในเรื่องของการระงับเหตุอัคคีภัยในภาวะฉุกเฉินนั้น จะต้องมีความรู้ในภาคทฤษฎีก่อน เพราะการฝึกภาคปฏิบัติ ผู้ฝึกจะต้องรู้จักการใช้อุปกรณ์ดับเพลิง และรู้ถึงบทบาทตัวเองในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้ตัวเองปลอดภัย ไม่ได้รับอันตรายหรือเป็นภาระของผู้อื่น หัวข้อทฤษฎีต่างๆ ได้แก่ ทฤษฎีการเกิดเพลิงไหม้ การพัฒนาการของไฟ การแบ่งประเภทของไฟ เทคนิคในการดับไฟ อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล ได้แก่ ชุดดับเพลิง เครื่องช่วยหายใจ ชนิดถังอากาศสะพายหลัง หรือ SCBA พร้อมสายส่งอากาศและหน้ากากเต็มหน้า และอุปกรณ์ที่ใช้ในการดับเพลิง อุปกรณ์ที่ต้องเรียนรู้เบื้องต้น ได้แก่ เครื่องสูบน้ำดับเพลิง สายส่งน้ำดับเพลิง ข้อต่อแยก3ทาง หัวฉีดน้ำดับเพลิง ตลอดจนการวางแผนและการทำงานเป็นทีม และการเรียนรู้ทักษะของการค้นหาผู้ประสบภัย ที่ติดอยู่ในที่เกิดเหตุ และการฝึกปฏิบัติ การใช้อุปกรณ์คุ้มครองส่วนบุคคล ซึ่งความปลอดภัยของนักดับเพลิง เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เป็นอันดับแรก ก่อนเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ จะต้องเข้าใจและสามารถใช้งานอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยเบื้องต้น ได้แก่ ชุดดับเพลิงภายในอาคาร รองเท้าบูท หมวกฮูดกันความร้อน ถุงมือ และหมวกดับเพลิง ที่นักดับเพลิงจะต้องสวมใส่อย่างไรให้ปลอดภัย และรวดเร็ว เพราะการปฏิบัติงานแต่ละครั้งต้องแข่งกับเวลา หากเกิดเหตุการณ์จริง ผู้อบรมฝึกต้องฝึกการสวมใส่ชุดดับเพลิง หรือไฟสูทให้เกิดความชำนาญ รวมถึงอุปกรณ์ชนิดอื่นที่สำคัญเช่นกัน ได้แก่ เครื่องช่วยหายใจ ชนิดสะพายหลัง หรือ SCBA การฝึกการสวมใส่หน้ากาก การสวมใส่ชุดสะพายหลัง ประกอบด้วยถังอากาศที่มีความจุอากาศ 6 ลิตร ชุดเกจมาตรวัดแรงดันอากาศภายในถัง เมื่อเรียนรู้เรื่องของการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล จนเกิดความชำนาญแล้ว ลำดับถัดไปคือการเรียนรู้การใช้หัวฉีดดับเพลิง การคลี่สายน้ำดับเพลิง การฝึกการใช้หัวฉีดน้ำดับเพลิง โดยการปรับหัวฉีดน้ำในลักษณะต่างๆ เช่น แบบม่านน้ำ แบบลำตรง เป็นต้น เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์เพลิงไหม้ หรือการใช้หัวฉีดเพื่อใช้ในการระบายความร้อน หรือการปรับหัวฉีดในการระบายควัน การฝึกดับเพลิงภายในอาคาร ปกติ เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในอาคาร หรือในห้องที่เพลิงลุกไหม้ ระยะเวลาเลยผ่าน 5 นาทีไปแล้ว ภายในห้องจะมีการสะสมของความร้อนสูงมาก อาจจะมีความร้อนได้ถึง 700 ถึง 800 องศาเซลเซียส ที่นักดับเพลิงเรียกว่า ภาวะการเกิดปรากฏการณ์ flashover ซึ่งมีอุณหภูมิสูงมาก พอที่ไฟจะลุกติดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ขณะเดียวกัน ภายในห้องของอาคารมีโอกาสสูงที่นักดับเพลิงเข้าไปแล้ว ไม่มีอากาศออกซิเจนในการหายใจ นักดับเพลิงที่จะเข้าไปต้องสวมใส่ชุดดับเพลิงเพื่อป้องกันความร้อน และใช้เครื่องช่วยหายใจ ชนิดสะพายหลังหรือ SCBA เท่านั้น จึงจะทำให้นักดับเพลิงเข้าปฏิบัติการดับเพลิงได้อย่างปลอดภัย และเรียนรู้ที่จะใช้ทักษะในการเข้าดับเพลิงภายในอาคาร ซึ่งจะต้องใช้น้ำในปริมาณที่น้อยที่สุด และมีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันการเสียหายของทรัพย์สินเพิ่มเติม และป้องกันการพังทลายของอาคาร หรือการทรุดตัวของอาคาร และป้องกันอันตรายจากน้ำที่มีอุณหภูมิสูงสัมผัสกับร่างกายของนักดับเพลิง หรือผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในอาคาร เทคนิคในการเข้าดับเพลิงภายในอาคาร มีขั้นตอนในการปฏิบัติดังนี้ 1. ตรวจสอบอุณหภูมิห้องโดยการฉีดน้ำไปที่บานประตู และสังเกตไอน้ำที่เกิดขึ้นบริเวณบานประตู เพื่อป้องกันเปลวไฟที่อาจจะพุ่งเข้าหานักดับเพลิง เมื่อเปิดประตูเข้าไปในอาคาร 2. เปิดบานประตูในขณะเดียวกัน ก็ทำการฉีดน้ำเป็นจังหวะสั้นๆ บริเวณด้านในส่วนบนของบานประตู เพื่อลดอุณหภูมิความร้อนบริเวณทางเข้า 3. เข้าไปในห้องที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ โดยการนั่งท่าชันเข่าเพื่อหลบอุณหภูมิที่ร้อนจัดบริเวณเพดานห้อง แล้วทำการฉีดน้ำเป็นฝอยละอองเป็นจังหวะประมาณ 2-3 ครั้ง เพื่อลดความร้อนของ flashover ที่เกิดขึ้นบริเวณเพดานภายในห้อง 4. หลังจากลดความร้อนที่เกิดขึ้นจาก flashover แล้ว ก็ดำเนินการฉีดน้ำไปยังต้นเพลิง จนแน่ใจว่าไฟได้ดับสนิทไม่สามารถลุกติดขึ้นมาใหม่ได้ 5. เมื่อทำการดับเพลิงได้แล้ว ให้ทำการระบายควันที่เกิดจากการเผาไหม้ด้วยการปรับหัวฉีดน้ำฉีดจากด้านในออกทางช่องประตูหรือช่องหน้าต่าง เพื่อให้น้ำพาควันออกไปยังนอกอาคาร การดับเพลิงภายนอกอาคาร กรณีมีแก๊สหรือน้ำมันรั่วไหล โดยทั่วไปเมื่อเกิดเหตุแก๊สหรือน้ำมันรั่วไหล แต่ไม่ลุกติดไฟ นักดับเพลิงจะต้องเข้าไปปิดวาล์วเพื่อการหยุดการรั่วไหลของเชื้อเพลิง ซึ่งนักดับเพลิงต้องสวมใส่ชุดดับเพลิงและเครื่องช่วยหายใจ หรือ SCBA เพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง กรณีเกิดการระเบิดของเชื้อเพลิง หรือในกรณีที่มีไฟลุกไหม้ หรือมีอากาศไม่เพียงพอ นักดับเพลิงจะต้องสวมใส่ชุดดับเพลิง และใช้เครื่องช่วยหายใจ ในการเข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้ โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ 1. การฝึกซ้อมการเข้าไปเผชิญเหตุ จะต้องมีทีมเข้าไปอย่างน้อย 3 ทีม ทีมแรกเป็นทีมดูแลความปลอดภัย หรือที่เรียกว่าทีม safety ให้กับทีมที่ 2 ที่เข้าไปปิดวาล์วแก๊สเพื่อหยุดการรั่วไหลของเชื้อเพลิง ทีมที่ 3 จะเป็นทีมระบายความร้อนของภาชนะที่บรรจุแก๊ส เพื่อป้องกันการระเบิด โดยทั้ง 3 ทีมจะต้องปฏิบัติงานร่วมกัน ภายใต้การควบคุมของหัวหน้าชุด หรือเรียกว่า leader 2. เทคนิคในการใช้หัวฉีดน้ำดับเพลิง ภายนอกอาคาร จะแตกต่างจากการดับเพลิงภายในอาคารที่ใช้น้ำน้อยที่สุด การดับเพลิงภายนอกอาคาร กรณีเกิดการรั่วไหลของแก๊ส จะต้องฉีดน้ำอย่างต่อเนื่อง ลักษณะเป็นม่านน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดอุณหภูมิจากรังสีความร้อนแก่นักดับเพลิง 3. ทีมที่ 1 และทีมที่ 2 จะต้องเข้าไปยังพื้นที่เพื่อทำการปิดวาล์วเพื่อหยุดการรั่วไหลของแก๊ส โดยทีมที่ 1 จะต้องเป็นทีมป้องกันหรือทีม safety ให้กับทีมที่ 2 กรณีเกิดเหตุไม่คาดคิด โดยทั้งสองทีมจะต้องปรับหัวฉีดเป็นม่านน้ำประมาณ 45 องศา เพื่อลดอุณหภูมิความร้อนที่พุ่งเข้าหานักดับเพลิง 4. ทีมที่ 3 จะต้องเข้าไปเผชิญเหตุโดยการฉีดน้ำไปยังภาชนะที่บรรจุแก๊ส เพื่อเป็นการระบายความร้อนของภาชนะที่บรรจุแก๊สที่มีอุณหภูมิสูง ป้องกันไม่ให้ระเบิดสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้ 5. เมื่อทีมที่ 2 สามารถปิดวาล์วหยุดการรั่วไหลของแก๊ส LPG และควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว ทุกทีมก็จะเดินถอยหลังออกจากพื้นที่เกิดเหตุ โดยต้องสังเกตว่าไฟดับสนิทหรือไม่ ถ้าหากเชื้อเพลิงเกิดการลุกติดไฟขึ้นมาอีกครั้ง ก็จะสามารถระงับเหตุได้ทันท่วงที ศูนย์พัฒนาประสิทธิภาพ การให้ความช่วยเหลือและสร้างความปลอดภัยทางการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านอัคคีภัยและสาธารณภัย ที่ต้องมุ่งเน้นให้ผู้ฝึกรู้จักการทำงานเป็นทีม รู้จักการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาปรับใช้ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักสำคัญ ในการเข้าช่วยเหลือผู้อื่น ขยัน หมั่นฝึกฝน สร้างประสบการณ์ พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ พัฒนามาตรฐาน สู่นักกู้ภัยระดับสากล